อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ เรายังคงอยู่ในเรื่องระบบสืบพันธุ์นะคะ ในคาบที่แล้วเราเรียนระบบสืบพันธุ์เพศชายไปแล้ว คาบนี้เราเรียนระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่า เอ้ย ประจำเดือนเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมารู้กันว่าประจำเดือนของเรานั้นเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงมีอย่างในรูปนะคะ มีอย่างแรกเลยก็คือ รังไข่ ตัวรังไข่เนี่ยจะมีอยู่ 2 อัน ทำหน้าที่ในการผลิตเซลล์ไข่ แล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ซึ่งอยู่ด้านข้างของมดลูก มีลักษณะคล้ายกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตร หนาประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ โดยปกติจะมีการตกไข่ทุกๆ 28 วันนะคะ ของผู้หญิงโดยประมาณนะคะ 28 วัน โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะตกเพียงใบเดียวจากรังไข่ แต่ละข้างจะสลับกันในทุกๆเดือนนะคะ ต่อมาส่วนต่อมานะคะก็คือปากมดลูก ปากมดลูกนะคะก็คือทางยาวอันนี้นะคะ ปากมดลูก เป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิ และเป็นทางผ่านของเด็กทารกเมื่อเคลื่อนตัวผ่านออกไประหว่างการคลอดนะคะ หรือเป็นทางผ่านของประจำเดือนเมื่อไหลออกมานะคะ ต่อมาก็คือช่องคลอดนะคะ อยู่ต่อจากมดลูกลงมาประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบตามขวาง สามารถยืดหยุ่นได้ มีหลอดเลือดและเส้นประสาทมาเลี้ยงจำนวนมากนะคะ ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิ และเป็นทางออกของทารกและประจำเดือนด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ท่อน้ำไข่หรือว่าปีกมดลูก มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 มิลลิเมตร และยาวประมาณ 6-7 เซนติเมตร เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างรังไข่ทั้งสองข้างกับมดลูก ทำหน้าที่เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างรังไข่ทั้งสองข้างนะคะ เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างรังไข่ทั้งสองข้าง เข้าสู่ตัวมดลูกนี่เอง และเป็นบริเวณที่เซลล์อสุจิเนี่ยจะทำการปฏิสนธิกันนะคะ กับเซลล์ไข่ ต่อมาคือมดลูก มดลูกมีรูปร่างคล้ายกับผลชมพู่หัวกลับลง กว้างประมาณ 4 เซนติเมตร ยาวประมาณ 6-8 เซนติเมตร และหนาประมาณ 2 เซนติเมตรนะคะ อยู่ในบริเวณอุ้งกระดูกเชิงกราน ระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับทวารหนัก ทำหน้าที่เป็นที่ฝังตัวของเซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว และเป็นที่เจริญเติบโตของทารกนะคะ ต่อมา ประจำเดือนเกิดขึ้นได้อย่างไรเอ่ย เรารู้แล้วเมื่อกี้ก็คือระบบสืบพันธุ์เพศหญิงมีอะไรบ้าง ต่อมานะคะ ประจำเดือนเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็คือเซลล์ไข่ที่เจริญเต็มที่และพร้อมที่จะได้รับการผสมจะเรียกว่าไข่สุก ซึ่งจะเคลื่อนที่จากรังไข่เข้าสู่ปีกมดลูกเรียกกระบวนการนี้ว่าการตกไข่นะคะ เราเปิดหนังสือหน้า 45 ตามครูได้เลยนะคะ อันนี้ครูเอามาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมดลูกของเรา ช่วงที่ 1 เซลล์ไข่เจริญและพัฒนาอยู่ในรังไข่นะคะ มันก็จะอยู่ในส่วนของรังไข่ อันที่ 2 เมื่อเซลล์ไข่สุกเนี่ย จะตกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่นะคะ อันที่ 3 เซลล์ไข่เคลื่อนที่ไปยังผนังมดลูกที่หนาตัว เซลล์ไข่อยู่บริเวณนี้ ถ้าเซลล์ไข่ได้รับการผสมก็จะเตรียมรับการฝังตัวต่อไปนะคะ มันจะฝังตัวอยู่ที่ผนังมดลูก แต่ถ้าว่ามันไม่ได้รับการปฏิสนธิจากเซลล์อสุจิเนี่ย มันก็จะสลายตัว ส่วนผนังด้านในมดลูกนี่ และหลอดเลือดก็จะกลายเป็นประจำเดือนนะคะ เรามาดูวิดีโอดีกว่า แบบเมื่อกี้อาจจะไม่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็คือมดลูกนะคะ อันนี้ก็คือรังไข่ อันนี้คือปีกมดลูกนะคะ ในรังไข่ก็จะมีเซลล์ไข่ การตกไข่มดลูกก็จะมีผนังหนาขึ้นนะคะ พร้อมที่จะรับเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิที่ทำการปฏิสนธิกัน อันนี้คือรังไข่ อันนี้คือไข่สุกนะคะ เมื่อไข่สุกแล้ว มันก็จะเดินทางไปยังท่อนำไข่ ท่อนำไข่ก็จะเป็นตัวพัดให้ตัวเซลล์ไข่เนี่ยเคลื่อนที่ ในนี้ก็จะเป็นท่อนำไข่ ในท่อนำไข่ก็จะมีขนเล็กๆคอยพัดโบกให้ตัวไข่เนี่ยไปทำการปฏิสนธิกับตัวเซลล์อสุจิ เซลล์อสุจิได้ทำการปฏิสนธินะคะ ได้เข้าไปในเซลล์ไข่เรียบร้อยแล้ว ในนี้ก็เริ่มจะมีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นนะคะ จาก 2 ไป 4 จะแบ่งไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็จะมาฝังตัวอยู่ที่ผนังมดลูกนะคะ แต่ถ้าเซลล์ไข่ไม่ได้ทำการปฏิสนธิกับเซลล์อสุจิ มันก็จะสลายหายไป แล้วก็ผนังมดลูกเนี่ยที่ไม่ได้รับ เซลล์ไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิเนี่ย มันก็จะสลายหายไปเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะ ก็ จบ แล้วนะคะในส่วนของ การมีประจำเดือนนะคะ นะครับต่อไปเราก็ยังอยู่ในส่วนของระบบสืบพันธุ์นะคะ เรื่องต่อไปเป็นอะไรก็ติดตามกันนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์